<laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อนี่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 ใครไม่มาจะเสียใจนะคะมา10 นาทีพอนะคะ มา10 นาทีพอเฮ้ย FC ใหญ่รับกันหมดละมั้งมาเด้อใครไม่มาจะเสียใจนะคะไม่ได้เห็นยายโอ้ยลืมเอาเห็ดออกมากองโชว์ ลืมเอาเห็ดออกมากองโชว์ห้ามเห็นพุงยายนะคะ มาเด้อมาเด้อใครไม่มาจะเสียใจอย่างแรงนะคะ ของดีมีครั้งเดียวนะคะปีละครั้งไปเก็บเห็ดปีละครั้งพอยายเก็บไม่เยอะ เดี๋ยวมันจะหมดของเขา เก็บเห็ดปีละครั้งนะคะ ครั้งหนึ่งมีครั้งเดียวเอ้ยไหนไม่ใช่ <laughs> ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะคะใครไม่มาเสียใจอย่างแรงเลยนะคะ ใครไม่มาเสียใจอย่างแรงนะคะ ป่าเราเองสวนเราเองนะคะ นี่ใครไม่มา <laughs> อ้ามมาคนแรก <laughs> ใครไม่มาจะเสียใจนะคะ มาถึงบ้านตอนไหนไลฟ์สดตอนนั้น โชว์หน่อยโชว์หน่อย อบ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 ยาวยาวแหวยายยายคุณแม่สวัสดีจ้าสวัสดีทุกๆคนนะคะเอ้ยใครไม่มาวันนี้เสียใจอย่างแรงนะคะ ไปเก็บเห็ดมาตะมุตะมิตะปุตะปินี่โอ้ยมาถึงโชว์เลยนะเนี่ย ไลฟ์สดโชว์เลยนะเนี่ยอย่าไปบอกใครนะ <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทั้ง81ท่านนะคะ ทำงานด้วยไลฟ์สดด้วยอยากให้ FC ไม่อยากให้ FC นี่นี่นี่ดอกอวบอวบเฮ้ยอวบเหมือนเจ้าของนั่นแหละเฮ้ย อวบเหมือนเจ้าของนั่นแหละอวบเหมือนเจ้าของนั่นแหละเอ้ยแชะแชะแชะ คุณสุพรกำลังจะนอนแล้วถ้าตั้งตื่นตี 3 <laughs> ฝันดีจ้าขอบคุณนะคะคุณสุพรสุวรรณสวัสดีค่ะ มีใจจากคุณแม่รัตนาตอนเก็บทำไมยายไม่โชว์บ้างโชว์ได้ยังไงตอนเก็บต้องไปดูในคลิปจ้ายายโชว์ไม่ได้เพราะยายไม่มีเน็ตจ้า โชว์ไม่ได้อันนั้นต้องไปดูในคลิปเอานะคะอันนี้มันไลฟ์สดมันไม่เหมือนในคลิปนะคะในคลิปมันต้องรอมาอัพน้องมาเอามาตัดคลิปมาต่อคลิปมาโหลดคลิปกว่าจะได้เนาะ อันนี้มันโหลดอันนี้มันไลฟ์สดอยู่บ้าน <laughs> คลิปมันต้องรอก่อนนะคะเข้าใจนะคะ ต้องเข้าใจมันไม่ใช่ว่าเหมือนไลฟ์สดไลฟ์สดเนี่ยมันมาถ่ายได้เลย <laughs> งั้นไม่ต้องไลฟ์ดีกว่า <laughs> งั้นไม่ต้องไลฟ์ดีกว่ารอดูต่อถ่ายคลิปตัดขาไว้ให้ FC ดูดีกว่าเนาะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายคลิปตัดขาเห็ดเอาไว้โหลดให้ FC ดูดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะรอดูจ้า <laughs> รัตนาสวัสดีค่ะยายวันนี้มาดึกจังยายไปเก็บเห็ดมาจ้ายายไปเก็บเห็ดมาเนาะ ยายไปเก็บเห็ดยายไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ยายไม่ได้ใช้เน็ตโทรศัพท์ <laughs> ปุ้ยปุ้ย love you <laughs> สวัสดีจ้ายายรอนานแล้วยายรัตวอง คุณอะไรเนาะขอบคุณสุดดอกใหญ่มาก <laughs> ยายใช้แต่เน็ต Wi-Fi นะ FC ใหม่จ้าขอบคุณจ้าคิมคิมหัวเราะ <laughs> ปิยวันสวัสดีนะคะปิยวัน FC ใหม่สวัสดีค่ะคุณยายเห็ดดอกใหญ่สวย สวยเหมือนคนเก็บอวบเหมือนคนเก็บ น่ากินจังเอ้ยไปเก็บมา <laughs> อะไรเข้าป่าไปแฟนยายไปด้วยแม้เข้าป่าไปไม่ถึงชั่วโมงได้เห็ดเกือบ2 กิโล ให้พี่หมื่นเอาให้แฟนยายเอารถเอาเก็บ <laughs> เอาเห็ดมาเก็บที่รถ <laughs> ที่ไหนได้เข้าไปอีก ไม่เจอเห็ดเลย <laughs> ได้เยอะจัง คุณนุชนาสวัสดีจ้าคุณหญิงสวัสดีจ้าคุณทรงศรีสวัสดีจ้าคุณกัญญาสวัสดีนะคะสวัสดีทุกๆคน ชีวิตดีๆสวัสดีนะคะ อะไร81ในเฟซ231อะไรเนาะ <laughs> อะไรเนาะอะไร81อะไร อะไร81ชอบเก็บเห็ดเหมือนกันค่ะชอบแต่ไม่มีคนพาไปจ้ะเห็ดอะไรจ้ะเห็ดผึ้งหวานจ้ะเห็ดผึ้งหวาน ชอบเก็บเหมือนกันจ้าแต่ไม่มีใครพาไปแฟนยายไม่พาไป วันนี้งอนเขาเนี่ยได้เยอะเลย วันนี้งอนนิดๆเลยว่าอิจฉายายที่สุดมีเห็ด ให้มีเห็ดเก็บเยอะยายแกงเห็ดให้ FC ดูจ้าจ้าเดี๋ยวจะไปเก็บผักเสี้ยนไอ้ผักติ้วมาแกงซะเลยทำไรกินยายยังทำความสะอาดก่อนสิเว้ยเรื่องกินเดี๋ยวก่อนสิอ้าวเมื่อกี้ดูยายกินแอปเปิลอยู่เลยยายนี่ กินแอปเปิลอยู่นี้ไปเก็บเห็ดดีจ้ายายคิดถึงคิดถึงอินดี้กระแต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  อาพรสวัสดีค่ะคุณพินสวัสดีจ้า คุณพัชริวรรณสวัสดีคุณดงโนตสวัสดีจ้าไปเก็บเห็ดแล้วไปจ้าไปวันนี้นี่เพิ่งถึงบ้านนี่มาถึงคิดถึง FC ดีค่ะคุณรัตนาดีจ้าคุณแม่ถนอมอาหารแช่แข็งไว้เด้อยายจ้ายายก็ทนของปีที่แล้วยายยังอยู่เลย ปีที่แล้วยายก็ยังอยู่เนี่ย เนาะ <laughs> อยากเห็นยายแกงอ่ะอยากกินให้ดูเฮ้ยเดี๋ยวพาแกงเดี๋ยวพากินเทนเทนเทนอันนี้น่าจะเป็นแฟนยายเป็นคนเห็น เฮีย คุณนารีสวัสดีจ้าอุ้ย แบบ ไปคือแบบว่าตอนไปถึงตอนแรกก็แบบไม่ถึงชั่วโมงเลยอะได้เกือบ2 กิโลอะคิดดูพอหลังๆไปมันเริ่มกลับบ้านเรา มาฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยเอ็นดี้บอก อินดี้ ยายนอนหลับไปแล้วตื่นหนึ่งโอ้ยรอยายคิดถึงคิดถึงคุณชาญชัยเห็นไหม ตื่นมาได้โชคดีมากเลยได้มาเห็นยายไลฟ์สด <laughs> ตัด ที่สารคามยายอายุ60กำกว่าไปเก็บเห็ดป่าคนเอาใหญ่มากๆเขาเรียกเห็ดผึ้งหวาน ว่าทำอะไรเสียงดังเหรอ แกงจืดน่าจะอร่อยนะคะดารุณี จะ300คนแล้วยายโอ้ยเย่เย่เย่มามามาจะ300คนแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะปลุกเพื่อนๆตื่นมาดูยายตัดขาเห็ดด้วยนะคะไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะเรียกเพื่อนๆมาดูเห็ดยายเก็บเห็ดครั้งแรกในปีอะไรนะเดี๋ยวคิดปีปิดเดี๋ยวคิดปีก่อนปีเท่าไหร่นะ ครั้งมีแต่โคนใหญ่เนาะยายแกงผักติ้วแซ่บๆแม่นแม่นแม่น คลิปตอนเก็บไม่มีรอก่อนยายมันเพิ่งมาวันนี้มันต้องไป ตัดไปต่อไปคลิปอันนี้แบบว่ายายสดๆเลยนี่มาถึงเนี่ยยังไม่ได้กินน้ำเลยหิวน้ำ <laughs> คอแห้งกลัว FC หลับก่อนเรียกมาไลฟ์สดจะตายนู่นเฮ้ยอยากให้ FC ดูด้วยกันน่ะ ขนาดไหนเนี่ย หิวน้ำเดี๋ยวไปเอาน้ำมากินก่อนได้ไหมรอแป๊บนึงอย่าเพิ่งหนียายนะ อย่าเพิ่งหนียายนะนี่น้ำ เอาน้ำไปเอาน้ำไป นี่อย่าเพิ่งหนีกันนะเฮ้ยอันนี้สดสดร้อนๆเลยยายไปไทย <laughs> ยายที่ไทยโอ้ยยายเพิ่งไปหาเห็ดมาอย่าเพิ่งดึกสิมาคุยกันก่อน <laughs> ยายจะทำอะไรกินโอ้ยแกงสิแกงสิเนาะ <laughs> ยายขอกินบ้างได้ได้ได้คุณวิไลคุณเขมราโอ้นี่ นะ320แล้วโอ้ยสวัสดีทั้ง320ท่านนะคะ <laughs> อุ้ยมาตัดขาเห็ดกัน ที่นั่นเวลาเท่าไหร่ เท่าไหร่ไม่ได้ดูหรอกเวลา <laughs> 4 โมงเปล่า ถ้าบ้านเรา3 ทุ่มอย่างนี้อยู่นี่ก็บ่าย 4 โมงนะ ถ้าเราบ้านเฮ้ยเอาแบบไหนเอาอวบอวบอย่างนี้เหรอเฮ้ย สนุกเท่ปัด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  เฮ้ย ส่งเข้าประกวด <laughs> พี่สุนสวัสดีจ้าฮ่าฮ่าฮ่า อะไรชื่ออะไรล่ะเนี่ยเห็ดผึ้งหวานจ้ะเห็ดผึ้งหวาน เฮ้ยโอ้ยขาสั่นอุ้ยแบบว่าโอ้ยจะบอกอะไรให้เข้าไปอู้แบบว่าแฟนยายไปด้วยแบบอย่างว่า เพราะอะไรนะ ไปถึงยังไม่ถึงชั่วโมงเลยได้เห็ดเกือบ2 กิโลแล้วค่ะแต่ว่าพอตอนหลังมันก็เริ่มหมดเริ่มหมด ถ้าเราไปถูกดงเขานะมันก็เก็บเห็ดได้เยอะมาก <laughs> ยายแกงไม่หมดทำไงยายก็เอาไปแช่ตู้เย็น สีเห็ดจืดไปเลยนะเทียบกับเสือ <laughs> อะไรเว้ยเขายาย อุตส่าห์ใส่เสื้อมาถ่ายคลิปอย่างดีไปหาเห็ดต้องใส่เสื้อสีแดงๆเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนหาไม่เจอเดี๋ยวใส่เสื้อสีดำไม่ได้เวลาไปเห็ดไปหาเห็ดนะต้องใส่เสื้อแบบว่า สีหน่อยเข้าใจไหมเขาจะได้ มันจะได้ไม่หายกันเฮ้ย นี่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 อุ้ยโชว์ข้างในหนอนเจาะ ไม่ค่อยมีหนอนนี่ไง เนี่ยถ้าหนอนมันจะดำ ไม่มีหนอนนะมันมีแต่อย่างนี้อย่างนี้ไม่เป็นไรนี่คือตัวทากกินไม่เป็นไร ข้างในไม่หนอนไม่มีหนอน ดีมากเลยไม่มีหนอน นะ ไม่มีหนอนนี่อันนี้ก็ไม่มีนะคะอันนี้ อย่าบอกนะว่าตัดไปมีหนอน ขามันนะเอาไปชุบแป้งทอดนะเอาไปชุบแป้งทอดนะอู้อร่อยเห็ดอันนี้ ขามันอะเห็ดผึ้งหวานเขาเรียกเห็ดผึ้งหวาน ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ก็อย่าว่ากันเด้อเพราะว่ายายเพิ่งถึงบ้าน <laughs> ยายเพิ่งถึงบ้านเห็ดเยอะจริงๆคุณพี่ สวัสดีค่ะยายได้เห็ดเยอะคุณจิตรามีแต่ดอกใหญ่แท้ <laughs> ยายมารอบดึกได้เว้ยยายไปหาเห็ดมาเฮ้ยเนาะช่วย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 ปัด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 นี่สนุกเท่แต่308โอ้ยเกือบ400คนโอ้ยสวัสดีจ้า ปาด ป่าป่าป่า เห็บแตกอีกแน่นอนใช่ไหมยายไม่รู้แตกหรือไม่แตกก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่บอก <laughs> แฟนน้องสาวกินเห็ดเป็นจ้าเป็นจ้า <laughs> ยายคำสวัสดีจ้าคุณปานทิพย์เห็ดสวยมาเอ้ยสวยเหมือนคนเก็บนี่แหละ <laughs> นี่แบบ นี่ฟังเห็ดเพิ่งหวานจ้ะ อุ้ย400กว่าแล้ว ยังไม่นอนเหรอบ้านเราเหรออุ้ยตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นทั้งเห็ดตื่นเต้นทั้งคนดูอ่ะ โอ้ยปัดไม่ถูก เอาอะไรมาปัด <laughs> เขาทำความสะอาดเห็ดเขาทำยังไงอะว่าไอ้คนไม่เคยได้เก็บเห็ดโอ้ยปัดไปปัดมาเห็ดช้ำหมด <laughs> ปัดไปปัดมาเห็ดช้ำหมดเอาไงปัดไปปัดมาเห็ดช้ำหมดองุ่นตกกระป๋องเลยวันนี้ <laughs> จากสวนยายหรือไปหามาจ้าสวนยายเอามาลงไม่ขึ้นเอามาลงก็ไม่ขึ้นจนท้อใจแล้ว ดูนี่ดูนี่ดู สวัสดีค่ะยายตากำลังจะนอนแล้วค่ะแวะมาทักทายสวัสดีจ้าคุณชุติมาชอบดูยายปลูกผักขอบคุณจ้าฉันชื่อก้อยนัทสวัสดีค่ะยายบ้านประสาทถมเมียนเตียนเอ้ยถมปัญจาเลยยายเก่งจังโอ้ยขอบคุณจ้าคุณไร สวัสดีค่ะครับยายเย็นนี้ได้แกงเห็ดเห็ดอร่อยครับยายใส่ข้าวโพดด้วย ไอ้คำว่าซุดๆน่ะแปลว่าอะไรซุยซุย ชุยชุยคือช่วยกระทำความสะอาดไงเฮ้ยไม่รู้เรื่องคอมเมนต์อะไรไม่รู้ ทำอะไรกินโอ้ยวันนี้คงยังไม่ได้ทำหรอกวันนี้นะมันมืดแล้วยายยายอย่าปลาแรงเอาไปล้างน้ำเอาจังสะอาดเอาเหรอเอ้ยยายก็ไม่รู้จะเชื่อใครบางคนก็บอกว่า เห็ดไม่ต้องล้างน้ำเขาบอกว่าปัดปัดแล้วไปแข่งที่มันจะเสียรสชาติก็ว่าอย่างเงี้ย <laughs> แต่ยายล้างอยู่ยายล้างอยู่ แต่ฝรั่งเขาบอกว่าไม่ล้างไม่ล้างน้ำได้ไงเนาะ ไม่ล้างนะอุ้ยอันนี้เน่าอ่ะอันนี้โอ้ กำลังชมว่าเห็ดไม่เน่าทำไมมันเน่าอ่ะอันนี้ กำลังพูดอยู่ว่าเห็ดไม่เน่าทำไมมัน กำลังพูดอยู่ว่าเห็ดดีจังไม่เน่าเฮ้ยมันเน่าเลย ไม่เป็นไรใช้ได้อยู่ ชุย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  <laughs> โอ้ยไหนถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> ประเสริฐเอ้ยถมเลยเฮ้ยเห็ดพึ่งหวานเห็ดพึ่งหวาน ยายเป็นคนที่ไหนยายเป็นคนศรีสะเกษจ้ะศรีสะเกษเขมร <laughs> ดวงนภาสวัสดีจ้าใกล้จะต้องสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วค่ะคุณนุ้ยเจ๊คุณอะไรเห็ดเบื่อเปล่าเว้ยบ่แม่นบ้าเหรอยายชนเฮ้ย เบื่ออะไรล่ะ <laughs> เบื่อใครจะเก็บมากินบ้าเหรอ <laughs> ยายเห็ดดอกใหญ่จังล้างไว้ก่อนแหละกันฝุ่นโอเค แน่แน่แน่ เห็ดพึ่งหวานบ่จ้าแม่นจ้าโตรัวอีหน้าเว้ยโตรัวอีปรีเว้ย โตรัวอีปรีเฮ้ยคำ อะไรนะ คำอะไรนำเยื่อยบ้านเธอการนี่อู้ ปะปะไดตึดแล้วในเฮในการเงียนบ้านนี่ประสัทหนึ่งบ้าน หนึ่งบ้านรุยบ่ประสัทยายชนกรุบ แกรบเสียงเจียบอกไอ้ยังล่ะเนี่ยแกรบเลียงเจียบอกเจียเจียบอกอ๋อเลียงเจียเจียเลียงเจียเจียยายชนหัวเราะอะไร คุณอังคณาสวัสดียายยายได้เห็ดเยอะเลยส่งมาชิมสิเดี๋ยวจะส่งเห็ดเบื่อไปให้ยายชนยายทมจะนับทมปัญจาเลยล้างด้วยนะดินดินใช่ใช่ทำความสะอาดแล้วแช่เลย ความท่าเร็วยายจะเอาไปนึ่ง ล้างแล้วก็นึ่งนึ่งแล้วก็แช่ เนาะแปล เฮ้ยหน่อยยายให้ยายสุพีไปให้ฟังนู่นอยู่ติดกันเลยหนูอยู่สุรินทร์จ้าสุรินทร์กับศรีสะเกษก็ใกล้เคียงกันเนาะ <laughs> ฮ่าฮ่า รูดรูดรูด <laughs> อะไรนะรูดรูด <laughs> ยายเป็นหวัดบ่เว้ยไม่เป็นหวัดหรอกยายแทนใดเหตุใหญ่ ไม่ผิดกะบุญบ่ยายสังขะสุรินทร์โอ้ยไม่รู้จักผิดกับบุญหรอกยายคุณสิริพรได้เห็ดมายายตาควรตัดแต่งใส่ตู้เย็นไว้ก่อนอย่าเพิ่งล้างน้ำค่ะจะได้ทำให้เสียไว้เฮ้ยนี่แหละตัดแต่งเดี๋ยวจะเอาไป นึ่งเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> ตัดแต่งเสร็จแล้วเอาไปล้างๆแล้วก็นึ่งเลย กี่โมงแล้วยาย โอ้ 6 โมงแล้วยัง เนียง <laughs> เนียงว่าอำเภอขุขันธ์ บองอำเภอภูสิงห์จ้ะ ชมกระนุย <laughs> เตียดเฮ้ย เธอบาปกระนุย <laughs> คุณอุบลทักทายค่ะ คุณยายคนสวยตลกด้วย <laughs> คุณวรินดาสวัสดีจ้า ยายไปอาบน้ำสวดมนต์ก่อน เออ ไปไป ยายส้นสวดเพื่อยายด้วยเด้อ ฮ่าฮ่า ปะไดเตือด ปะไดเตือด